สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เรายังคงได้ยินเรื่องราวคำพยากรณ์หรือกล่าวโทษอียิปต์และการพิพากษาที่ใกล้เข้ามาที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติของเขาภาพต่างๆวันแห่งความมืดมนความหายนะและบทที่ สามสิบเอ็ด ก็ใช้คำอุปมาถึงต้นสนสีดาอันยิ่งใหญ่ที่เป็นตัวแทนของเลบานอนหรืออัสซีเรียเพื่อถ่ายทอดการพิพากษาของพระเจ้าแม้ว่าจะมีความยิ่งใหญ่แต่ก็ถูกโค่นได้เป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของประเทศที่มีอำนาจและบทที่ สามสิบสอง ก็เป็นการคร่ำครวญถึงอียิปต์ถึงฟาโรห์พี่น้องครับประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่เป็นประเทศที่เอาเปรียบและทำลายอิสราเอลแต่พระเจ้ามีแผนการของพระองค์ในวาระของพระองค์พระองค์มีอธิปไตยสูงสุดไม่มีผู้ใดต่อต้านการพิพากษาของพระองค์ได้พระเจ้าจะฟื้นฟูประชากรของพระองค์และสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ในอนาคตกลับใจและหันมาหาพระเจ้านั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ